มีหลังเลยนะลอง สวย
สวยครับบู
ตัวผมมีรีโมทอ่ะ
รถระเบิด
ลองมีมีตัวอีก
เจอแล้วผม
ตัวไกลยิงอีก ผมเชื่อ
ตัวไกลอยู่ไหน
ขวา ล่องบ้านล่องบ้านล่องบ้านหน้าบ้านอ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว
ที่มันเป็นร่องบ้าน
ดูแล้วแป๊บนึงเจนี่ มันมีตัวไกลยิงไปไง
มันอยู่ใต้บ้านพี่แต่มันอยู่ตรงร่อง มันเอาชิปเพื่อนไปชุบ มันเอาชาบูไปดึงรีโมทอ่ะ อยู่ซ้ายมือมึงอ่ะ เก็บศพเพื่อนอยู่ซ้ายมือ
ใช่ไหม
เออ ชาบู ดูใกล้
พี่เอ็ดดูอยู่นะเดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวจะข้ามแล้วเดี๋ยวผมบอก
น็อกน็อก
ได้
นัดเดียวนี้มันต้องแบบ ไม่รู้มันจะเผื่อ
ไม่ต้องเผื่อเลยพี่
เนี่ย
อุ้ยหัวลั่นเลยอ่ะ
พี่รอปิดอย่างใจเย็น
โอ้ยข้างหลังมา
ยิงตัวสารานะผมจะเนียนไป
สาราน็อก
ไปปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง นี่ก็ไม่สมุนยิงให้มันอ่ะ
ขอคมๆหน่อยวะเข้าหัวสักที หมอเอามันดิ
อืมกี่ตัวละกี่ตัวละกี่ตัวละ
เต็มที่ไอ้ตี้โดดร่มนั่นแหละ
เอาเอาแต่น็อกเลยแต่น็อกเลยควาย
ที่มีรถกำลังขับไปหน้าผม
ของจริงก็ไม่ยิงเยอะหรอกน้อง
โปรนะ
พี่ออกมาวัดก้อนหินพี่ออกมาวัดก้อนหินพี่มีปืนเคาะออกมาวัดก้อนหิน
ตัวนี้โปรนะ
ดีกว่า
ต้องไงนะ
ที่ผมเห็นนะเฮ้ยมี
ขวามี
ไอ้เหลือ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 สวยพี่ชาย ห้องน้ำพี่ ห้องน้ำพี่
ค่อยค่อย
ห้องน้ำพี่ นี่เลยเป๊ะนะ มาผมเป๊ะ โอ้ย โอ้โหบอกกลาง บ้านออก
ระวังขวาด้วยคุณเต้
บอดบอดบอด
นี้ยังมีนะ
ไอ้อยู่นู่นอยู่นู่นด้านล่าง วิ่งผ่าน
บ้านไหนเบนซ์
เตะไปลูก เตะไปลูก
สวยครับ
เดินขึ้นไป
ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยในบ้านแดงไม่ออกในบ้านแดง ไม่ไม่ออกในบ้านไปแล้ว ในบ้านแดงเลย สวย
เจ็บมากเจ็บมาก
ตามตามแบบ
เราปืนมา
สองตัว ยิงยางยิงยาง
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีคนโดดลง
บ้านบ้านพุทธมี
มีคนโดดลงมาผม
ตัวลงกี่ตัว
ชั้นสองเจ็บ
อีกตัวอยู่นู่นเลยตัวโดดลง
สวย
มีใครจะมาซ้ำไหม
ซ้ำเลยพี่
ซ้ำเลย
โอ้โห นั่นไงนั่นไง
พี่ไปเล่นอะไรต่อ
สวยตัวเดียว
พักอยู่
มันโดดไหนวะพี่ ไม่โดด โอ้โหพี่ยังไม่ใช่
เป็นละไป
เต็มที่ปืนมันก็ได้แม็กเดียวเต็มที่ปืนมันก็ได้แม็กเดียว
มันเอากระสุนผมไปป่ะพี่ไอ้นี่ <laughs>
เฮ้ยระเบียงระเบียงพี่องค์
ตัวชั้นหนึ่งพี่ ยัดบุก
ไม่ได้พี่
ไหนไหน
เออว่ะ เหี้ยหน้าเลยเนี่ย อะไร สวย โอ้โห เจ็บแล้วช่วง ล็อกขา ชาบูอยู่ตรงนี้ล่องล่องล่องบู
ชาบูจะโดนกูไฟ
ได้
มันติดไฟมันติดไฟ
ไป ยิงกูไปแล้วอ่ะทีนึงอ่ะ
เจ็บมากพี่รอบนอกบ้านเลย
เฮ้ยมันนอนอยู่พี่นอนอยู่ข้างบ้าน
มันจะ
หมดวะ
หมดบ้านเนาะ
อยู่อะ
สวย <coughs> น็อกสองแล้วนี่พี่
ขวาลงมาพี่ ขวาเจอขวาเลยขวาปาด สวยตัวท้าย หลงหลังมาพี่หลังมา ตัวท้ายหลังท้าย
ตรงไหน
กลัวอย่างเดียวกลัวแบบกลัวมาแล้วมันมันมันภาพมันฉีกขาด กลัวซื้อมาแล้วมันเล่นไม่ได้ไม่ใช่
อุ้ย ไข่ เด็ดต้นต้นไม้หน้านะ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ครับ ไอ้ที่นี่ไม่ได้ดึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
สวยพี่อ๋อ ก็คือไม่ได้อยู่อ่ะ โอ้โหลูกสอง น่าเบื่อ
ยิงน้องกูเหรอ
บ้านผมพี่
ไฟนั่นน่ะ
โดนไฟมึงโดนไฟมึง
อุ้ยสวย
ครับผม
เรื่องของโคตรโล่งเลยอะ
เดี๋ยวสองสอง
กองฟางน็อกปะ
ตายแค่
ฝั่งผมวิ่งมา
อุ้ยนั่นไง โอ้โห จังหวะกระโดดลง อยู่ตรงพี่โอ่งพี่ตรงพี่โอ่ง
พี่โอ่งชั้นสอง
โอ้นาย
พี่ออกในบ้านนี้มันไปไหนอะพี่
นั่นน่ะดิ
ผมไม่รู้ตำแหน่งของด้วย
น็อกตึกนี้น็อก น็อก
สวย น็อกน็อกน็อก
หมด
หมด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  มันคนละตี้กันพี่ น่าจะคนละตี้
วิ่งมาหลังชาบูตัวนึง
เฮ้ยจังหวะนี้แหละพี่ จังหวะนี้แหละ ชายใหญ่ เอ้า อุ้ยสวยจัง เฮ้ย มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลตอนนึงพี่ เฮ้ย
ไม่ได้ว่ะ
มันก็ได้
เฮ้ยสวยพี่สวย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  กูสวยไงกู
วิ่งมาได้พี่